สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า มิถุนายน ปี หกแปด วันนี้ก็เช้าวันพฤหัสครับเนาะเช้าวันพฤหัส ก็คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องก็เป็นแนวทางนะครับเนาะคลิปที่สองครับเนาะของรัฐบาลไทย คลิปแรกเมื่อวานก็ลงไปแล้วของเซียนทวีครับเนาะใครเป็น เอฟ ซี เซียนทวี แนวทางดีๆแม่นๆจากเซียนทวีก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะถ้ายังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนนะครับ ด้านซ้ายมือก็ไปค้นดูนะครับเนาะค้นดู คลิปนี้เป็นของลุงอ้วนครับเนาะลุงอ้วนเลขติดบนล่าง แต่เน้นไปที่บนนะครับ แต่ว่าเลขติดบนล่างสามตัวมาตัวสามตัวมาสองตัวนะครับเนาะเลขติดลุงอ้วน แม่นมากครับเนาะแม่นมากๆ ติดลุงอ้วนสายบนแนะนำเลยนะครับเนาะเลขติดบนล่างเน้นบนนะครับเนาะจะบนอย่างเดียวก็ว่าได้นะครับเนาะที่ผ่านมาบนอย่างเดียวนะครับหกงวดติดต่อกันครับเนาะเข้ามาติดต่อกันแกส่งมาให้ดู ติดต่อกันแม่นมากครับเนาะสายบนห้ามพลาดนะครับ สายบนห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเนาะมีลุ้นแน่นอนครับเนาะมีลุ้นแน่นอน ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่สวนบางกระเจ้านะครับเนาะมาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับสวนบางกระเจ้า ปั่นจักรยานเสร็จก็เหนื่อยก็พักผ่อนกินขนมนมเนยนั่งริมทะริมหนองน้ำเนาะริมเขาจะมีซุ้มให้นั่งนะครับเนาะใครไม่อยากนั่งซุ้มกลางน้ำก็นั่งตรงมหินอ่อนอะไรมีให้รองรับนะครับเนาะก็สะดวกสบายนะครับเนาะสายรักธรรมชาติแนะนำครับเนาะสบายบ่าวสลามย้ำประจำถ้าสายรักธรรมชาติแนะนำเลย บรรยากาศดีมากครับเนาะพาครอบครัวปั่นจักรยานออกกำลังกายออกกำลังกายในตัวสนุกสนานนะครับเนาะปั่นจักรยานใต้อุโมงค์ต้นไม้ครับเนาะเย็นดีมากบรรยากาศสุดยอดนะครับเนาะปลาก็เยอะให้อาหารปลาบรรยากาศดีมากที่โซนมาเที่ยวก็ได้เดินทางผู้ที่ในตัวเหมือนเดิมครับเนาะเน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคยดูของสวยงามๆนะครับเนาะธรรมชาติบ้านเราเจริญหูเจริญตาฝาครับเนาะสูดอากาศบริสุทธิ์ร่มรื่นนะครับเนาะแล้วก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็ดูผลของลุงอ้วนครับเนาะงวดที่แล้วลุงอ้วนให้แนวทางบ่าวซามมาหกงวดครับเนาะที่ผ่านมาให้มาหกงวด ที่บ่าวสารคามเพิ่งลงแนวทางให้สองงวดครับเนาะรวมทั้งหมดให้มาหกงวดบ่าวสามบ่าวสารคามเพิ่งลงให้สองงวด จริงๆว่าจะลงก็ลืมลืมลืมนะครับเนาะก็ขอบคุณลุงอ้วนครับเนาะที่ทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องผู้มีใครชอบจะได้ไปจัดนะครับเนาะ แกให้มางวดแรกครับเนาะ เลขติดบนนะครับบนล่างครับเนาะบนล่างเน้นบนนะครับเนาะเน้นบนเลย แกให้มาห้าศูนย์แปด แล้วทางรัฐบาลไทยก็ออกแปดเจ็ดเข้าที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมาแกให้เจ็ดสามเก้านะครับเนาะรัฐบาลไทยก็ออกสองสองเจ็ด ก็เข้าที่หลักหน่วยบนนะครับ งวดต่อมาแกก็ให้เจ็ดแปดศูนย์ รัฐบาลไทยก็ออก สามแปดแปด มาบนทั้งหลักสิบหลักหน่วยครับเนาะศูนย์ก็ไปติดที่ศูนย์บนครับเนาะศูนย์หก ศูนย์หกนะครับเนาะ แล้วก็งวดต่อมาก็ให้สี่ให้เจ็ดแปดศูนย์อีกเหมือนเดิมครับเนาะเจ็ดแปดศูนย์สองงวดติดเลย เที่ยวนี้ศูนย์ก็มาที่หลักสิบบนนะครับ แล้วเจ็ดกับแปดก็ไปกอดคอกันเข้าล่างครับเนาะสองตัวเลยแปดเจ็ดเที่ยวนี้มาบนล่างสองงวดติดครับเนาะ แล้วงวดต่อมาก็แกให้มาหกสามเก้านะครับ หกสามเก้า งวดนี้สามไปติดที่หลักร้อยนะครับเนาะติดที่หลักร้อย มางวดที่หกนะครับแกให้สี่แปดเจ็ดนะครับ สี่แปดเจ็ด สองก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับเนาะงวดที่แล้วออก หกเก้าศูนย์ไปสามเก้าสองครับเนาะ สามเก้าสอง ล่างศูนย์หกนะครับเนาะ หกงวดซ้อนครับเนาะหกงวดซ้อนเลย แม่นมากครับเนาะสายบนแนะนำเลยนะครับเนาะบ่าวสามแนะนำเลยสายบน ล่างก็คือผลพลอยได้นะครับเนาะดูจากให้มาหกงวดนะครับ บนทุกงวดเข้าหลักสิบหลักหน่วยมาตลอดมีงวดห้าสามห้าสองครับเนาะสามไปเข้าหลักร้อยงวดเดียวนะครับ งวดต่อมาที่ผ่านมาล่าสุดก็แกก็ให้สี่แปดสอง สองก็กลับมาทำงานเข้าหลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับเนาะ แม่นมากแม่นมากแม่นจริงๆ เข้าสิบหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยครับเนาะร้อยไปงวดเดียวนะครับ วันนี้แกให้มาแล้วครับเนาะให้มาแล้วให้มาหลายวันนะครับเนาะแต่ยังไม่ทันลงครับเนาะ ก็ตั้งหลักอยู่นะครับเนาะ พอหวยเพิ่งออกมาบางคนก็ยัง ทุกคนที่ถูกหวยกำลังฉลองอยู่ครับเนาะ ส่วนคนที่ยังไม่ถูกหวยก็กำลังทำใจอยู่ครับเนาะ <laughs> สู้ต่อไปนะครับเนาะสำหรับนักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะครับ นักเสี่ยงโชค หวังว่าสามคงจะไม่มาอีกครับเนาะหรือจะมาอีกไม่รู้ครับเนาะ สามเดือนดีมากครับเนาะสามหลักร้อยแน่นอนมากเลย สามงวดซ้อนเลยเอ้ยสี่งวดซ้อนเลยนะครับเนาะ วันนี้ยังจะมาอีกไหม ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะลุ้นไปด้วยกัน แต่ขอร้องว่าอย่ามาเลยครับเนาะให้คนอื่นมามั่ง มาคนเดียวเลยไม่ไหวนะครับเนาะให้คนอื่นให้ชาวบ้านชาวช่องเขามามั่ง พักๆไปก่อนนะครับ วันนี้งวดที่เจ็ดนะครับ สำหรับคุณลุงอ้วนครับเนาะเลขติดบนล่างเน้นบนนะครับ เน้นบนเลย เกมวันนี้ให้มาห้าแปดศูนย์นะครับ ห้าแปดศูนย์ หน่วย หน่วยบนสิบบนอยู่ในนี้แน่นอนครับผลพอได้ไปล่างด้วยก็มีครับผลพอได้ เป็นเล็กเป็นกำไรครับล่างเป็นกำไร แกมาสองงวดครับเนาะ ที่ว่ามาล่างไม่ได้บนไม่ได้หลุดนะครับ บนก็มาล่างก็มานะครับ ไม่ใช่ว่ามาล่างแล้ว หลุดบนไม่ใช่นะครับเนาะ ที่ผ่านมา ห้าแปดศูนย์นะครับใครมีดีๆมาประกบได้เลยครับเนาะห้าแปดศูนย์ เลขติดบน ของลุงอ้วนครับเนาะลุงอ้วน งวดนี้งวดที่เจ็ดนะครับถ้าเข้า เลขสวยนะครับเนาะเลขสวยเลขที่มาบ่อยด้วยเนาะดูดีๆนะครับเนาะห้ากับแปดกับศูนย์เป็นเลขที่เดินดีครับเนาะ แปดก็เข้ามาแล้วงวดที่ออกสามแปดแปดนะครับ ห้าก็งวดที่สามห้าสองก็มา ศูนย์ก็ออกมาแล้วสองงวดติดครับเนาะศูนย์สองไอ้สองศูนย์ศูนย์หกนะครับก็เข้ามาแล้ว ย้อนไปนู่นก็ศูนย์หกอีกนะครับเนาะเป็นเลขที่เดือนนี้ทั้งนั้นนะครับเนาะเดือนนี้ทั้งนั้นเลย ก็ลองดูนะครับเนาะลองดู ก็ วันนี้ก็วันพุธครับเนาะมีเวลาต่อที่เราพัฒนา เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ เอ้ยไม่ใช่เนาะพูดผิดนะครับเนาะฮานอยนะครับเนาะฮานอย เอฟ ซี ทางช่องถ้ามีเวลาเบาตามเบาตารางก็จะลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับเนาะถ้าไม่มีเวลา ก็ใครชอบกดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามไว้ จะได้ไปลงทุนนะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ศึกใหญ่เงินแสนศึกเงินแสนไปก่อน เผื่อมีใครรอเลขติดนะครับเนาะเลขติดบนแม่นๆนะครับเนาะแม่นๆ บ่าวสารคามนะครับเนาะ ตอนนี้ต้องการมากคือหลักสิบบนนะครับเนาะใครมีแม่นๆ สักสองสามตัวครับเนาะ ใครมีก็ฝากบ่าวสารคามด้วยครับเนาะเบอร์ไลน์นะครับศูนย์แปดสองเจ็ดเก้าหกไอ้ศูนย์แปดสามนะครับเนาะศูนย์แปดสามแปดห้าสามเก้าหนึ่งสี่เก้านะครับเนาะ แปดห้าสาม ศูนย์แปดสามแปดห้าสามเก้าหนึ่งสี่เก้าเป็นเบอร์ไลน์นะครับเนาะเบอร์ไลน์ที่บ่าวสามขึ้นไว้ให้เนาะขึ้นไว้ให้ เบอร์ไลน์บ่าวสารคามเผื่อใครมีใครอยากติดต่อนะครับเนาะ ไอ้น้ำมันนวดก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับเนาะขายเหมือนเดิมแต่บ่าวสามหลังๆไม่ค่อยลงครับเนาะไม่ค่อยลงก็มีลูกค้าเก่าๆติดต่อมาคนใหม่ไม่ค่อยมีครับเนาะ อ่ะฝากไว้แค่นี้นะครับทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ